ฮะ ใส่กับใส่ที่นี่พ่อกันที่นี่แม่ ถ้ามาถือครูแท้มวยครูนี่แม่ ใส่ลางอยู่มุมน้ำเงินนะครับซ้ายธรรมชาติ สมิงดำซ้ายทักมาก่อนโอ้ยเตะแล้วบ่ไอ้ บ่ไอ้กันน้องแล้วว่าเตะกันเนี่ยวะแต่มึงหัวล้านทำไมเตะกูจะเอาขึ้นในที่นี่ มึงเอาไว้ กำปั้นกูไม่ได้ใส่กุญแจไว้เด้ มึงอย่าเผลอย่างเข้าไปใส่อะไร ย่างเข้าไป ถีบสกัดเอาไว้ ถีบกันไว้กำปั้นกูมึงระวังเอาไว้กำปั้นกู มา มาทีละมาทีละมึงอย่าท้ากู มาพอกันตอนเฒ่าซื้อดอก พอกันตอนนมกูนี่มึงระวังเอาไว้ บ่เป็นหยังเพื่อน เตะใส่เข้าไปกำปั้นใส่กูว่าแล้วมึงระวังเอาไว้มึงหลบได้บ่ มึงดิล่ะย่างเข้าไประวังเอาไว้ยกแรก ยกแรกบ่มึงก็เหมือนบ่กูก็เหมือนหรอวะสองคนเนี่ยวะ กรรมการบอกว่าแน่นอนบ่เจ็บมึงต่อยไปเลยบ่เจ็บ ตีไปเลยกูบ่เจ็บหรอก นะย่างเข้ามาย่างเข้ามา เอามาทีละตีเดี๋ยวบ่มึงอย่าเนี่ย แต่กูกัดแขวหน้าไหล เอาขึ้นซะบ่เอาขึ้นเลยใส่กูมาแล้วใส่ไปแล้ว มาทีละมาทีละ มึงอย่าท้ากูอย่าท้ากูมาทีละกำปั้นกูไม่ใส่กุญแจไว้เด้มึงอย่ามึงอย่า ย่างเข้าไปคือเก่าย่างเข้าไปคือเก่า ย่างไป ย่างไปเอ๊ะใส่บ่บ่เจ็บไปใส่เข้าไป มึงต่อยกูบอกกับบันนี่กูมึงมากูกำปั้นกูบ่ศอกกูบ่กำปั้นกูบ่ศอกกูบ่มึงระวังเอาไว้มึงบ่แตกกูบ่แตกหรอวะ แยกออกมากรรมการแยกออกมาก่อนแต่กูว่าแล้วกูว่าแล้วมึงบ่แตกกูก็แตก มีอยู่สองอย่าง มัดยกที่หนึ่งบ้า
ถึง
ยกที่สอง โอ้ เอากูดีว่าที่นี่แม่เดี๋ยวกูจะเอาขึ้นไม่ใช่นี่เหรอ ระวังให้ดีๆย่างเข้าไป ย่างเข้ามาเตะใส่ไปใส่แรงย่างไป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 เอาคืนได้ไหมไปไปฟันศอกเข้าไปตีเข้าไปตีเข้าไปตีเข้าไปเอาคืนเอาคืน แยกออกมา
ตอนนี้มีอัดฉีดน้ำเงินมา 5,000 ครับ
มาแล้วอัดฉีดไทยแรง 5,000 แล้วไปเลยโอ้ยโอ้ยเอาก่อนเอาก่อน เอานักมวยก่อน
เอา ยกที่3ครึ่งทางครับ 13,000 ทำได้ทำเลยครับ เกมยก3ต้องเปิดครับทำได้ทำไปเลยครับนี่ผู้ใหญ่บุญนุ่งสิริจันทร์รอเชียร์อยู่ครับ เสริมสวยวังหินครับ วันนี้ย้ายที่บ่อยครับ โอ้หมัดมาครับยอดพยัคฆ์แหมนินดำยังยิ้มครับรุ่นน้อง ยืนกันไม่ห่างครับซ้ายเจอขวาครับ ซ้ายพับในทีหนึ่งครับยอดพยัคฆ์ พยายามแย่ด้วยขวาครับยอดพยัคฆ์ คำเป้าไปก่อนแข้งซ้ายมาติดบังครับ กาตามล่างครับนินดำ โอ้จ่อล่างครับแม่เอารับปล่อยก็ไม่ค่อยดีครับ เพราะว่าอายุอานามก็มากขึ้นครับความเจ็บปวดมันก็โดนนิดโดนหน่อยก็อาจจะ ยางแตกยางแฟบได้นะครับ ทำได้ทำเลยครับอาจารย์สมเพียร พยายามเร่งให้ออกอาวุธนะครับ แข้งขวามาครับแทงซ้ายครับยอดพยัคฆ์ เด้งซ้ายคืน แยกครับ ว่ากันต่อยกที่4ครับ แดงยอดพยัคฆ์ภูนิสาการเกษตร น้ำเงินนินดำ หมัดมาแข้งขวาคืนเอาขวาคืนไปเท แข้งซ้ายสูงครับ ขวามานินดำจอมฝีมืออยู่แล้วก็เอาซ้ายมายอดพยัคฆ์ เริ่มหนักหนัก โอ้หมัดเอ้าโดนเหมือนกันครับแม่ ชะงักไปเหมือนกัน แล้วมันไม่แน่ดอกนายครับแบบนี้เข่าซ้ายเอาขวามา สื่อสารเอื้อสัมพันธ์บอกว่าเดิน รุ่นน้องจะหมดแล้ว แต่ไม่ทราบว่ารุ่นพี่น้ำมันเหลือขนาดไหน15เนี่ยให้กำลังใจนักบินเปรมชัยครับ16ให้กำลังใจท่านกำนันนิรันดร์ภาคะ โอ้เอาอย่าขาอ่อนนะ17เจอกันที่บ้านหนองแสงตำบลอีเซโพศรีสุวรรณนะ หักอ้าวลงจนได้ครับ20ก็หนองสาดตำบลหนองใหญ่เมืองจันทร์นะครับเตี้ยสแตนเลสก็ฝากข่าวมานะครับ โอ้แข้งขวาครับนินดำตัดขวาอีกหนึ่งแข้งอาทิตย์ รุ่นพี่จะหาช่องทางเข้าออกยังไงครับเอาแข้งซ้ายตามด้วยหมัดเหมือนกันครับ รุ่นน้องเนี่ยขู่รุ่นพี่เลยครับตอนนี้นินดำครับบอกว่าพี่ไม่ต้องเข้ามาแล้วประมาณนี้ครับ ถ้าพี่เข้ามานี่ผมเตะด้วยขวาจริงๆประมาณนี้ แข้งขวาขวามาแล้วสองแข้งเอาโดนซ้ายขึ้นโดนแข้งครับ โอ้มาครับ สภาพร่างกายในวัยเกือบ50ครับ ยอดพยัคฆ์ก็ถือว่า ดูแลสภาพร่างกายได้ดีครับ โอ้แข้งขึ้นด้วยหมัดครับ เดิมพันมีไหมครับคู่ต่อไปนะครับ เพชรปิยะฉลามขาว ทีมงานมาวางเลยนะครับ โอ้มาครับ คิดช้าไปหรือเปล่าครับ นี่ครับ สปิริตน้ำใจนักกีฬาครับรุ่นน้องคารวะรุ่นพี่ครับ ชูมือให้กับน้ำเงินนะครับนินดำเกียรติเมืองปรางครับแม่